สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็พาท่านผู้ชมมาที่วัดร้างกลางป่านะคะ เพราะว่า วันนี้ปู่ 950 ก็จะโทรมาบอกตัวเลขนะคะ ปู่ได้ตัวเลขแล้ว แต่ปู่ให้ เลือกมาถ่ายตรงที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะแอดกับแอดละอองก็เลยมาที่วัดร้างกลางป่านะคะ เพราะว่าวัดร้างกลางป่าก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็มีพลังนะคะ ปู่ 950 ก็เลยให้มาถ่ายทำที่นี่นะคะ ก่อนอื่นแอดขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆนะคะ เดี๋ยว แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปฟัง ตัวเลขจากปู่ 50 นะคะ เพราะว่า เราจะโทรไปหา ปู่ 950 กันค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปฟังปู่นะคะ วันนี้ ปู่ได้ตัวเลขมาแล้วค่ะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเด้อเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัท FC ทั้งหลาย
ค่ะ
ทั้งคุณละอองและคุณมิวเนาะ
มิว channel ค่ะมาสอง
ค่ะ
มิว Channel นะ
ช่องค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้วันพระเนาะก็ขอคุยกันก่อน
ค่ะ
ผู้ใฝ่ธรรมแล้วก็ใฝ่โชคทั้งหลาย
ค่ะ
วันนี้ก็ขอคุยก่อนก็ขอโทษญาติโยม FC ทั้งหลายนำเด้อ ผิดไปแต้มหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกก็ได้ไป
พอเป็นยังไง
สวดมนต์ภาวนาเบิ่งกับพระองค์จักรพรรดิองค์ใหญ่คือองค์พระแก้วนั่นแหละ ว่าเฮาก็ บ่เป็นนะบ่เป็นทางสูตรบ่เป็นทางอื่นเป็นไปสวดมนต์แล้วก็ภาวนาแผ่บุญไปเรื่อยๆ ก็เลยอธิษฐานจิตนะ ไปกับองค์พระกับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลก
ค่ะ
อธิษฐานไปว่า สงสารโยมแน่ สงสาร FC ทั้งหลาย
ค่ะปู่
ที่เพิ่นต้องการโศกนี่ก็ให้สงสารเพิ่นแน่ ให้เพิ่นได้เข้าถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แน่ ก็เลยสงสารนะสงสารญาติโยมทั้งหลายที่ผิด ก็บอกไปยังเทพเทวดา สงสารเพิ่นเห็นแต่พวกเพิ่นทั้งหลาย FC ทั้งหลายพากัน ไปหาเลขหาหยังไปกราบไปไหว้อย่างอื่นนะไปหาตามปลวกแน่ต้นไม้แน่สรรพสัตว์แน่ ก็เลยขอเพิ่งบารมีองค์มหาจักรพรรดิ นี่ล่ะให้เทพเทวดารับรู้หาทางแก้ไขให้แน่ อันนี้ก็สวดมนต์ภาวนาแผ่บุญไปเรื่อยๆก็สวดบทจักรพรรดินะท่านทั้งหลาย FC ทั้งหลายคงจะรู้ท่านทั้งหลายใดที่เป็น สายบุญของ พระมหาจักรพรรดิก็คงสิฮู้เกี่ยวกับบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดินั่นนะ เอาก็สวดไปสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็แผ่บุญก็นั่งสมาธิไปนะ สงสัยเทพเทวดาคงจะรู้ ว่า เราต้องการหยังที่จะให้ FC ก็เลย นิมิตเห็นไป เห็นตัวเลขออกมานะ สีแดง ตรงหน้าอกพระองค์ใหญ่นั่นละ
อ๋อค่ะปู่
ตรงหน้าอกออกมานะเห็นตามที่เห็นนั่นก็คือเลข650
650 ใช่ไหมคะปู่
50
โอ้
ใช่
650
โห จ้ะ
650 3 ตัว
650นี่แหละ
ค่ะ
แต่อยากจะให้ FC หรือคุณละอองคุณมิวทั้งหลาย ให้เน้นครับ FC ทั้งหลายว่า50นะจะออกอยู่ดอก
50 โอ้
50 นี่
อุ้ยตรง
ค่ะเจ้าค่ะปู่
มั่นใจ นะ
จุดให้ด้วยยายอ
650เนาะปู่เนาะ6
ตัวเดียวนี่เลยก็เขียนสีแดงตัวใหญ่แล้วก็เขียนลงมาว่า 50เน้น
650
ค่ะ
50เน้น50เน้นนะเจ้าค่ะ
อันนี้แหละเพราะว่า เราก็ไม่เป็นอย่างอื่นนะ ไม่เป็นเลขคำนวณไม่เป็นเลขสูตรไม่ได้สวดมนต์แล้วก็ให้เปิดดวงเปิดโชคให้ ท่านทั้งหลายนั่นแหละ ก็ทำไปแต่อยากจะแก้เคล็ดให้หน่อยนะคุณโยมละออง
ค่ะแก้ยังไงคะปู่
อยาก แก้เคล็ดก็เหมือนที่ทำน่ะนะ อยากจะให้FC สายศรัทธากับองค์มหาจักรพรรดินะให้ทำบุญ
อ๋อ
ให้ทำบุญ50 บาทนะ50 บาท
ให้ค่ะ
50 บาท
ค่ะ
โอนมาในบัญชีนี่แหละ50 บาทจะซื้อสีทาฐานจนถึงวันหวยออกเลย
อ๋อ จ้า
จ้ะ
50 บาทสัก50 คนก็ได้ใครก็ได้
อ๋อ
นะที่ได้ฟังอยู่ ศรัทธาแล้วก็โอนมาในบัญชีนี่แหละที่เคยให้ไปนะ
ที่เคยให้ไว้ตอนนู้นเนาะ
50บาทพอนะไม่ขาดไม่เกิน
ค่ะ
จ้ะ
คนละ 50 ใช่ไหมคะปู่
50 เป็น
จ้ะ
50 บาท
แล้ว
ค่ะ
แล้วแต่
เป็นการแก้เคล็ดนะ
เดี๋ยว
ผู้มีจิตศรัทธา
ค่ะเดี๋ยวแอดจะร่วมด้วยค่ะ
ถ้าหลายคนนี้มันจะคลั่งกว่าคุณละอองคนเดียวที่ไข่97 ฟองนะ
อ๋อ ค่ะ
มันไม่ถึงไงเพราะว่าเราคนเดียว
อ๋อ ได้ค่ะปู่เดี๋ยวแอดจะร่วมด้วยค่ะ
อืมเดี๋ยวก็
อ๋อ
ขาดบ่
ฮัลโหล อ๋อทำไมดับมา
ฮัลโหลเนี่ยฮัลโหลไหม
อ๋อ อยู่เสียงกระตัด
ตังหมดบ่ ไม่มีสัญญาณบ่สัญญาณก็มีนะ เออ เปิดค่ะ
เจริญพร
ค่ะพอดีสัญญาณขาดค่ะปู่
นั่นแหละเทวดากำลังมารับ
โอ้เดี๋ยว
อ๋อ
ฟังด้วยนะนี่นะ
อ๋อจ้ะ
จ้า
แรงมากเลยเที่ยวนี้
อ๋อ
ก็แอดมาถ่ายทำที่วัดร้างกลางป่าค่ะปู่
แรงมากเทวดารับรู้นะเขาอนุโมทนาด้วยเยอะแยะเลยพลังบุญที่โอนมาทำทาสีฐานรอท่านทั้งหลายที่จะมากราบไหว้นะนี่นะ
อ๋อ ค่ะ
เลขนี้มาจริงๆเด้อบอกให้เพราะว่า
อ๋อ
ขอแล้วขอทางน้ำตาด้วยนะ
ขอทางน้ำตา
ค่ะเจ้าค่ะปู่
น้ำตาท่านทั้งหลายที่พลาด
อ๋อ
<laughs> น้ำตาท่านทั้งหลายที่พลาด
<laughs>
แล้ว650นี่มาบนแล้วแต่ไม่อยากพูดอีกนะว่าตัวไหนอยากให้เอาเท่านี้แหละให้แม่นตัวนี้เลย
อืม ค่ะ
แม่นตัวนี้เนาะ
แต่ให้ระวังตัวเก่าจำได้ไหมเขาพูดแค่นี้แหละ
ตัวเก่า97
อ๋อ
ตัวเก่า
ตัวเก่า
อะไร
ก็97แหละปู่
เอา97สำรองไว้ก็ได้แต่ไม่อยากบอกหรอก
จ้ะ
เอาแต่ตัวนี้แหละเน้นๆเลยนะมันเจ็บ97นะ
อ๋อ จ้ะ
ปลุกตรงตีลังกาไหมปู่
6ไม่เต็มๆเลยไม่ต้องไปตัดนะเยอะนะ
จ้ะ
อืม
เน้น50เด้อ
เน้น 50
อ๋อ ตัดแต่ 50
50ที่เราร่วมทำบุญทาสีครั้งนี้เนี่ยมันเป็นฐานที่มั่นคงแล้วเดี๋ยวอาตมาก็จะนำเงินปัจจัยเนี่ยนะซื้อสีประมาณ
อ๋อ 50
2-3 ถังนี่แหละถังใหญ่นะเพราะว่ามันฐานใหญ่
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวได้มาเนี่ยมาจะได้ถ่ายให้โยมดูด้วยว่าเราทำยังไงจะทาจนถึงวันหวยออกเลยให้มันแข็งแรงนะไม่ให้มันเคลื่อน
ค่ะ อ๋อ
อ
ก็
ย่าลืมเด้อไอ้สายบุญองค์มหาจักรพรรดินะสวดกำลังจักรพรรดิด้วยได้เลขตัวนี้ไปให้สวด
ค่ะ
ไม่มีสัญญาณ
อ๋อสัญญาณขาดอีกแล้ววันนี้
สัญญาณขาดนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้แหละจะบอก
เอามาแล้ว
อ๋อ
FC ทั้งหลาย
สัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะปู่ ฮัลโหล
ตอนนี้สัญญาณก็ขาดตัดขาดไปนะคะเพราะว่าอยู่ที่วัดร้างกลางป่านะคะสัญญาณอาจจะ
โอ้สัญญาณขาดไปแล้ว
ขัดข้องนิดนึงนะคะท่านผู้ชม
ไม่ขัดข้องนะได้ยินอยู่
อ๋อ
เออ
ทางนี้
ได้ยินบ่ปู่อ๋อ
นึกว่าทางนี้ไม่ได้ยินปู่ค่ะ
บอกนั่นแหละเทวดาเยอะเลย
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้ปู่เชิญชวน FC ค่ะว่าใครอยากจะร่วมบุญกับปู่ค่ะปู่
ค่ะ
ไอ ได้ยินไหมนี่ชัดไหม
ชัดค่ะปู่ชัดค่ะ
ตอนนี้ชัดแล้วค่ะ
ชัดแล้วเนาะเทพเทวดาจงเปิดบุญบารมีให้ญาติโยมเด้อจะได้แผ่บุญ ให้เจ้ากรรมนายเวรอย่าขวางอย่ากั้น อย่าลงอย่าขึ้นให้ตรงๆเด้อญาติโยมทั้งหลาย
ค่ะ
ส
อืม
ขอให้ร่วมทำบุญนะเป็นแก้เคล็ดคือการร่วม
าธุค่ะ
บริจาค50 บาทนะโอนเข้าบัญชีหมายเลขนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแอดจะขึ้นหมายเลขให้ค่ะ
บัญชีคนละ 50 บาทนะ
อ๋อค่ะ
มาซื้อสีทาแล้วก็จะได้ถ่ายให้ท่านทั้งหลายได้ดูนะให้เป็นฐานที่มั่นคง
ค่ะ
รวมบุญด้วยกันแหละมันจะได้อยู่นะ มีแค่นี้แหละเลขก็ตัวเดียวนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ปู่
มันใจมากนะที่ให้ FC วันนี้
อ๋อมั่นใจมากใช่ไหมคะปู่
มั่นใจมากเลยมั่นใจมากแล้วก็
อ๋อ
FC ก็จะได้มากราบพระใหญ่ด้วยนะใครที่มีเวลาเพราะว่าต้องได้มาร่วมสร้างบารมีด้วยกันนะ
ใช่ค่ะปู่ อืม ค่ะถ้างวดนี้ได้แอดจะไปหาปู่อีกค่ะปู่
แอดก็จะไปค่ะอุ้มลูกไปด้วยเนี่ย
มาเยอะเลยแหละไม่ได้แต่ คุณละอองหรอก
ลูกน้อยเนี่ย
ค่ะ ก็อยากจะให้ปู่ให้พร FC หน่อยค่ะปู่
ขออวยพรเด้อ
ค่ะ
อวยพรให้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยแล้วก็สิ่งที่กีดขวางกั้นก็เปิดทางให้ท่านทั้งหลายด้วยบุญบารมีที่ท่านทั้งหลายได้เห็นพระใหญ่แล้วก็ได้สร้างบุญกับพระใหญ่คือองค์มหาจักรพรรดินี้ให้ท่านทั้งหลายและครอบครัว ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านทุกคน
ค่ะ
เทิน
สาธ
สาธุุ
ค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุค่ะ
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะปู่
ขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขของปู่950ก็ได้มาแล้วนะคะ ปู่950ก็ได้ภาวนาและก็นิมิตเห็น เป็นตัวเลขออกมานะคะก็คือ650นะคะ ปู่บอกว่าให้เน้น50นะคะ50ปู่มั่นใจนะคะว่า50จะมาแน่นอนนะคะรองก็คือตัวเก่าที่ปู่เคยให้นะคะก็คือ97นะคะ ก็เลขก็สวยนะคะท่านผู้ชม650เน้น50นะคะรองก็97นะคะท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะว่าชอบ หรือไม่นะคะถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะและปู่ก็ได้บอกบุญมานะคะ ว่าท่านผู้ชมท่านใดมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญถวาย
เพลง
สีนะคะก็คือถวายเงินซื้อสีนะคะ ถวายเงินซื้อสีทาฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่
มันยาวตรงนี้
วัดที่ปู่ 950
มันมีการเชื่อมต่อ
อยู่นะคะท่านผู้ชมก็สามารถโอนมาได้ที่
เดี๋ยวเราไป
ธนาคารกรุงไทยนะคะ
ใน
เดี๋ยวแอดจะบอกบัญชีนะคะธนาคารกรุงไทย
ทะเลตะกี้ อันนี้ เราจะย้ายอันนี้มานี่
660-471-4497 นะคะพระนันทวันแก่นมั่นนะคะท่านผู้ชมท่านใดมีจิตศรัทธาที่อยากร่วมบุญ ซื้อสีทาฐานพระพุทธรูปก็โอนมาได้ที่ บัญชีนี้นะคะท่านผู้ชม ก็โอนมาบัญชีนี้ได้นะคะคนละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม คนละ50 บาทร่วมบุญซื้อสีทาฐานพระนะคะบัญชีนี้ที่แอดลงไปให้นะคะ และแอดก็ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่องมิว channel ทุกคนนะคะ FC ทุกคนนะคะ มีโชค มีลาภถูกหวยรวยๆกับตัวเลขของปู่ 950 นะคะ ตัวเลขในวันนี้นะคะก็คือ 650 เน้น 50 นะคะ ตัวรองก็คือ 97 ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ